อเมริกาสร้างรั้วกับเม็กซิโก ไทยก็อยากจะสร้างกำแพงกั้นกัมพูชา แล้วเวียดนามล่ะ เราจะสร้างกำแพงกั้นกัมพูชาหรือเปล่า
ใครจะไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลย
พวกเขาสร้างรั้วเพื่อป้องกันไม่ให้เขมรหนีเข้าประเทศของพวกเขา ไปเป็นทาสของพวกเขา คุณไม่ละอายเสียบ้างหรอ ภูมิใจกันนักหรือยังไงที่คนเขมรนับล้านคนไปเป็นกรรมกรให้เขา ส่วนผู้นำของประเทศเรากลับใช้เงินฟุ่มเฟือยซื้อของแพงๆ ปล่อยให้ประเทศยากจน สนับสนุนสร้างกำแพงกั้นชายแดนไทยเขมร รัฐบาลควรทำตั้งนานแล้ว ชายแดนไทยกัมพูชามีความยาวกว่า 798 ถึง 817 กิโลเมตร โดยมีทั้งบนบกเริ่มจากสามเหลี่ยมมรกตหรือช่องบกพื้นที่รอยต่อระหว่างชายแดน 3 ประเทศ คือไทย ลาว และกัมพูชา จะว่าไปแล้วตรงนี้ไทยกับลาวอยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนาน ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อน และจู่ๆมันก็จะมีอยู่หนึ่งชาติ จากสามเหลี่ยมมรกตผ่านสันปันน้ำของเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งตรงนี้แหละในภูมิศาสตร์จะแยกระหว่างเขมรบนหรือเขมรลื้อและเขมรต่ำหรือเขมรล่าง ยาวมาจนถึงบรรจบทางน้ำบริเวณอ่าวไทย โดยจังหวัดในประเทศไทยที่มีพื้นที่ติดกับชายแดนกัมพูชาก็จะประกอบไปด้วย อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ สระแก้ว จันทบุรี และจังหวัดตราด และมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าประเทศไทยอยากจะสร้างกำแพงกั้นระหว่างชายแดนไทยกัมพูชา โดยเรื่องนี้ทางโฆษกกระทรวงกลาโหมของไทย เผยแผนของรัฐที่อยากจะสร้างรั้วหรือกำแพงกว่า 160 กิโลเมตรกั้นชายแดนไทยกัมพูชา แต่ก็ยังต้องศึกษารูปแบบแนวทาง และต้องไม่เป็นพื้นที่ทับซ้อน โดยแผนที่ว่านั้นจะอยู่ในพื้นที่อรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว โดยมีช่องทางธรรมชาติยาวกว่า 165 กิโลเมตร และมีการบูรณาการลวดหนามยาวกว่า 55 กิโลเมตร และที่เหลือก็ยังคงเป็นช่องทางธรรมชาติ ที่ติดกับพื้นที่ปอยเปตของประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นจุดที่ล่อแหลมสุดๆในการหลบหนีเข้าเมือง มันก็เลยทำให้หน่วยงานความมั่นคงไม่สามารถตรวจการได้ตลอดเวลา จึงเสนอการสร้างกำแพง โดยหลายประเทศก็ทำเช่นกัน เช่นที่เม็กซิโก สหรัฐอเมริกาก็มีการทำรั้วรอบขอบชิด ส่งผลทำให้การตรวจสอบง่ายขึ้น พร้อมกับติดกล้องวงจรปิด และเครื่องปั่นไฟที่จะส่งสัญญาณเตือน เมื่อมีคนพยายามลักลอบข้ามประเทศ วัตถุประสงค์หลักของทางการไทยก็เพื่อสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย การป้องกันอาชญากรรมข้ามประเทศ และต้องการควบคุมพื้นที่ชายแดนที่ปัจจุบันยังมีช่องโหว่อยู่เยอะ งั้นแอดมินลองคำนวณเล่นๆขำๆดู จากกรณีศึกษาการสร้างกำแพงชายแดนสหรัฐเม็กซิโก โดยมีการประมาณค่าใช้จ่ายที่หลากหลายมากๆ ราว 3.4 ถึง 4.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลเมตร หรือถ้าตีเป็นเงินไทยคือ 120 ล้าน ถึง 160 ล้านบาทต่อกิโลเมตร ถ้าหากประเทศไทยอยากจะสร้างกำแพงชายแดนไทยกัมพูชาที่มีความยาวกว่า 817 กิโลเมตร มาตรฐานสหรัฐอเมริกา 120 ถึง 160 ล้านบาทต่อกิโลเมตร ไทยต้องใช้งบประมาณกว่า 98,000 ถึง 130,000 ล้านบาทในการสร้างกำแพงตั้งแต่ช่องบกมาจนถึงบริเวณอ่าวไทยในพื้นที่จังหวัดตราด แหมแล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร งั้นเราลองไปดูความคิดเห็นจากเรื่องนี้ทั้งฝั่งไทย เวียดนาม และกัมพูชาว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับแผนโครงการนี้ เรามาเริ่มจากความคิดเห็นจากชาวเวียดนามกัน คนแรกได้บอกไว้ว่า เรื่องพรมแดนของประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาค ฟังแล้วก็ปวดหัวเหมือนกัน ไม่ได้ล้อเล่นนะ เวียดนามนี่ปวดหัวกับเพื่อนบ้านแทนไทยไปแล้วหนึ่ง ชาวเวียดนามคนต่อมาได้บอกไว้ว่า เวียดนามก็ควรสร้างกำแพงชายแดนเวียดนามกับกัมพูชาด้วย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า อเมริกาสร้างรั้วกับเม็กซิโก ไทยก็อยากจะสร้างกำแพงกั้นกัมพูชา แล้วเวียดนามล่ะ เราจะสร้างกำแพงกั้นกัมพูชาหรือเปล่า
ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลย
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า เวียดนามก็น่าจะทำแบบเดียวกันกับชายแดนกัมพูชา คือสร้างรั้วแบบที่จีนสร้างกับเวียดนาม โดยชายแดนจีนเวียดนาม รัฐบาลจีนได้ลงทุนสร้างรั้วกั้นรอบเขาเลยแหละ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า กัมพูชา ลาว และเมียนมาเป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีความมั่นคงสูง ก็ควรจะสร้างนั่นแหละถึงจะดีที่สุด ชาวเวียดนามคนนี้ได้บอกไว้ว่าก็กัมพูชาใช้ชีวิตแบบนั้นใครก็เกลียดเวียดนามก็ควรสร้างบ้างตอนนี้กัมพูชามีคนลักลอบเข้ามาขอทานเยอะมากสถานการณ์ซับซ้อนและสกปรกทำให้ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเสีย เอ๊ะเรื่องขอทานเนี่ยเวียดนามก็โดนเหมือนกัน
Okay. Yeah.
งั้นเรามาดูความคิดเห็นบางส่วนจากชาวกัมพูชากัน รัฐบาลไทยเหมือนเป็นเจ้าของรัฐบาลกัมพูชาเพราะว่าการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ทางไทยนั้นก็เข้ามาปราบในดินแดนกัมพูชาและสื่อใหญ่ๆที่ไทยนั้นก็นำเสนอข่าวอย่างกว้างขวางในขณะที่กัมพูชานั้นไม่ค่อยจะขยับขยายการปราบปรามคดีเหล่านี้เลยรวมไปถึงยังอนุญาตให้จีนสร้างอาคารขนาดใหญ่ ตามชายแดนที่ติดกับประเทศไทย ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาได้บอกไว้ว่าประเทศไทยคิดเรื่องชาติมาก่อนส่วนกัมพูชานั้นต้องเรื่องอำนาจมาก่อน ความคิดเห็นคนต่อมาได้บอกไว้ว่าเสียมกลัวเสียดินแดนจึงรีบสร้างรั้วกั้นคิดได้ถูกและดีมากเสียมณจุดนี้รอดูกันต่อไปว่าฝ่ายยวนจะกลัวเสียดินแดนเหมือนเสียมหรือเปล่ายวนจะสร้างรั้วกั้นป้องกันเหมือนเสียมหรือไม่ ชาวกัมพูชาคนต่อมาได้บอกไว้ว่า เรื่องสร้างรั้วก็สร้างไปเหอะจะได้จบเรื่องส่วนยวนก็เช่นกันไอ้พวกโจรหางอก ความคิดเห็นคนต่อมาได้บอกไว้ว่า ถ้าอยากจะทำอะไรก็ทำไปเลย อย่าแค่เข้ามาในดินแดนกัมพูชาละกัน ความคิดเห็นคนต่อมาได้บอกไว้ว่าที่สำคัญนั้นก็คืออย่าแม้แต่เข้ามาในดินแดนกัมพูชาขอให้พี่น้องเขมรช่วยกันหางานทำในประเทศของเราเถอะ คนต่อมาได้บอกไว้ว่าถ้าทำจริงคนกัมพูชาหลายหมื่นคนที่ทำงานผิดกฎหมายในประเทศไทยก็จะได้รับผลกระทบ ถ้าพวกเขาไล่กลับมากัมพูชาก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าเขมรเรามันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ พ่อแม่ลูกที่เป็นผู้นำเขมรควรจะละอายสยามบ้างอย่าทำให้คนเขมรต้องหนีออกจากประเทศอีกเลย คนต่อมาได้บอกไว้ว่าพวกเขาสร้างรั้วเพื่อป้องกันไม่ให้เขมรหนีเข้าประเทศของพวกเขาไปเป็นทาสของพวกเขาคุณไม่ละอายเสียมบ้างหรอภูมิใจกันนักหรือยังไงที่คนเขมรนับล้านคนไปเป็นกรรมกรให้เขาส่วนผู้นำของประเทศเรากลับใช้เงินฟุ่มเฟือยซื้อของแพงๆปล่อยให้ประเทศยากจน คนต่อมาได้บอกไว้ว่าอย่าแม้แต่จะคิดสร้างบนดินแดนเขมรเลยนะเพราะชาตินี้มันอยากลุกล้ำเอาแต่ดินแดนไม่เคยเคารพกฎหมายระหว่างประเทศเลยปล้นเหมือนกับโจร งั้นเราลองมาดูความคิดเห็นบางส่วนจากคนไทยกัน คนไทยคนแรกได้บอกเลยว่าสนับสนุนสร้างกำแพงกั้นชายแดนไทยเขมร รัฐบาลควรทำตั้งนานแล้ว คนไทยคนต่อมาได้บอกเลยว่าทำเลยทำให้เร็ว คนไทยเห็นด้วย 100% ความคิดเห็นคนต่อมาได้บอกเลยว่าเห็นด้วย สร้างกำแพงจบจะได้ไม่ต้องเถียงกัน ไทยไม่อยากจะเกี่ยวข้องกับเขมรสักนิดเดียว สร้างแต่ปัญหาหาประโยชน์ไม่เจอสักข้อ คนต่อมาได้บอกเลยว่า เครื่องบินโดรนเลเซอร์จับการเคลื่อนไหว ป้อมปืนกลอัตโนมัติ รั้วไฟฟ้า ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า ประโยชน์ของการสร้างรั้วนี้ก็คือทำให้ชาวเขมรรู้ว่า พวกเขาสร้างปัญหาให้ประเทศไทยมากเกินไปแล้ว คนไทยไม่พอใจแค่ไหน แล้วเวลาคนไทยเอาจริงขึ้นมา เราลงมือทำจริง คอมเมนต์ของคนไทยเนี่ยเป็นเอกฉันท์มันเป็นประเทศเดียวจริงๆ ที่ทำให้คนไทยรุมเกลียดมันได้แบบ 100% และเมื่อเป็นแบบนี้จะรู้ตัวบ้างไหมว่ากำลังเจอกับอะไร แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับการสร้างกำแพงรั้วบนชายแดนไทยกัมพูชา อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะ ก่อนจะจากกันไปก็ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอ และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Donate Super Thanks เป็นกำลังใจในการทำงานสุดๆ และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ